นี่คือพระนอนจักรสีห์ อยู่ที่จังหวัดสิงห์บุรีนะครับท่านผู้ชม นี่คือพระนอนจักรสีห์องค์ใหญ่ ที่สุดในประเทศไทย แต่ผมจะ ให้ทุกคนชมอัดที่ผมอัดวิดีโอนะครับ
มาถึงแล้วนี่
วัดพระนอนจักร
วัดพระนอนจัก
สองร้อย
สีห์
รี
เมตร เมื่อถึงวงเวียนใช้ทางออกที่สองไปยังถนนทางหลวงชนบทสิงห์บุรี
วรวิหาร
สามศูนย์หกสี่
โอเคครับ
ฮอดแล้วมันบ่นี่
หมดแล้ว
โอ้ยเนี่ยเนี่ยอันนี้เป็นราชสิงห์สีมีเบิดเลย
คุณนะ โอ้ โห
นี่พระพุทธรูปที่ติดอันดับ ว่าสูง
โอ้ยเบียคือบ่ได้หวีผมหวีพับหมกบ่มีหวีบนรถในหันน่ะเขาป๋อง ใน
นี่หยัง
ในอันนั้นมี
บ่มี
อีกหนึ่งร้อยเมตร จุดหมายของคุณจะอยู่ทางขวา อีกหนึ่งร้อยเมตรเลี้ยวขวา
ขวาเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเลี้ยวซ้าย
ดับไปแม่บ่ นี่เหนื่อยเหนื่อย
จุดหมายของคุณอยู่ทางขวา
จุดหมายของคุณอยู่ทางขวา
ตลาดต้องชม
นี้เราจะ ให้ผู้เชี่ยวชาญไปอีกครั้ง
ผู้เชี่ยวชาญ
ผู้เชี่ยวชาญแต่พาเด็บไป ปราสาทผู้ นี่หลวงพ่อโต
ตรงนั้นเป็นกองบุญธรรมญาตราจะเป็นกองบุญธุดงค์คุณพี่ร่วมบุญได้นะร่วมถวายน้ำให้พระธุดงค์ได้ หรือจะเป็นข้าวสารอาหารแห้งก็ได้จ้ะส่วนตรงนี้เป็นกองบุญที่ดินตารางวาละหนึ่งบาทจะสร้างวัดสร้างศูนย์ปฏิบัติธรรมนะคะทำบุญเท่าไหร่ก็ได้คุณพี่เลี้ยวซ้ายปิดทององค์จำลอง
ไปปิดทองญี่ปุ่นเด้ ปิดทองทั้งพี่
ค่อยเข้าไปกราบองค์จริงด้านในนะคะกลับมาร่วมบุญกันได้นะคะ เลี้ยวซ้ายตรงป้ายสีแดงเลยจ้ะปิดทองด้านนอกก่อนนะคะค่อยเข้าด้านในนะคะ
วะตกใจเบิดโอเคนะครับ รอติดตาม อี พี สอง ตอนหน้าพระนอนจักรสีห์นะครับ บาย